หลังจากเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องอะไรไปแล้วจะไม่ถามเรื่องนี้ก็ไม่ได้เรื่องหัวใจคนล่าสุด
ครับ <chuckles> คนล่าสุด
ยังไง
ดีนะคะ มันเหมือนหนูเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องดวงเรื่อง
อืม
อืม
สิ่งที่เขากำหนดมาแล้ว ที่ผ่านมามันมีสุขบ้างทุกข์บ้างทุกข์อาจจะเยอะแต่มัน
ค่ะ
ครับ
ทำให้เราเหมือนได้ผ่านแล้วมันได้เข้มแข็ง
อืม
อืม
แล้วมันก็เปลี่ยนมันกลายทำให้เราเป็นคนใหม่อะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เปลี่ยนความคาดหวังใหม่ๆ
อืม ครับ
ความรักมันคือความสุข
อืม
แล้วคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็คือทำให้เรามีความสุขเราดีใจแล้วเรา
อืม
อืม
พอแล้วไม่คาดหวังว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ไม่คาดหวังว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ทำปัจจุบันให้ดีแ
อืม
ครับ
ละมีความสุข
อืม อืม
มันก็เลยมีความสุขขึ้น แล้วมันเริ่มจากการเป็นเพื่อน
อืม
อืม
เป็นคนที่เห็นมาแบบอยู่ข้างๆ มันเหมือนเส้นคู่ขนานอยู่ด้วยกันมา10 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ครับ
เขาเห็นเราเราเห็นเขามาตลอดเวลาต่างคนต่างเป็นห่วงกันเป็นดูแลกันแต่ไม่ได้คิดว่าจะมาคบกัน
อืม อืม
อืม
อืม
คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่อยู่วันหนึ่งมันก็แบบมาอยู่เส้นเดียวกันเฉยเลย
อื
อืม
ม
แล้วมันก็ไม่ต้องปรับอะไรเลย เพราะว่าเขารู้ทุกสิ่งที่เราเป็นเขารับเราได้
อืม
เขายอมรับ
จากเพื่อนมาเป็นแฟนเนี่ยมัน
อืม
spark กันในช่วงไหน
นั่นสิ
เคยมานั่งคุยกันนะแบบ ไม่ค่อยรู้ตัว
ครับ
มันนึกไม่ออกอะแล้วมันเห็นกันมานานเพราะเขาเป็นหลานอาเป็ดไง
อืม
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 คือเราจะเห็นกันมาตั้งแต่เข้าวงการกินข้าวโต๊ะเดียวกันไปบ้านทำกิจกรรม
ครับ
ทุกอย่างที่เขาเห็น มันนึกไม่ออกว่ามันเป็นไปได้ยังไง นึกไม่ออกจริง
อืม
ๆค่ะแต่ด้วยการดูแลที่ดีเรารู้สึกว่าแบบดีจังเลยอ่ะเขาเห็นอกเห็นใจแล้วเขาก็
อืม
ทำให้เราหายเศร้าแล้วก็
อืม
ครับ
ให้เราผ่านช่วงที่เราทุกข์มาได้โดยคำพูด
อืม
อืม
โดยการกระทำโดยการปลอบใจ
อืม
ไปไปมามาช่วงที่อยู่ใกล้ๆกันเรื่อยๆมันก็เริ่มแบบ spark กันไปเองอะค่ะ
อื
อืม
ม
moment มุ้งมิ้งมั่งสิ
มุ้งมิ้งนอนในมุ้งเงี้ยเหรอ
อืม
นี่
แล้วก็ทำอะไรมิ้งมิ้ง
แบบโรแมนติกมีไหมมี
เออ
เขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียด
อืม
สมมุติว่าเราแค่เปรยๆอยากได้สร้อยข้อเท้าจังเลยช่วงนี้แบบถ้าใส่กระโปรงบานๆแล้วใส่สร้อยข้อเท้าน่าจะเท่เนาะ
อืม
พูดเฉย
เออ
อืม
ๆอีกวันหนึ่งนัดเพื่อนรุ่นน้องเลยว่าไปเดินตลาดจตุจักรเพื่อไปดูสร้อยข้อเท้าน่ารักน่ารักให้เราอะไรเงี้ย
โอ้
อืม
จะเอามาเซอร์ไพรส์แต่ถึงเวลาตื่นเต้นก็โทรมาบอกหนูหนูเดี๋ยวเขาถ่ายรูปอะไรให้ดูนะถ่ายรูปเสร็จอ้าวเดี๋ยวเขาจะเซอร์ไพรส์นี่หว่าเขาบอกทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก เอาลืมไปโอ้
ลืม หลาย
อืม
ๆอย่างที่เขาใส่ใจรายละเอียดข้ารู้
น่ารัก
อืม
ว่าเราชอบรู้ว่าเราชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไรจะจำได้หมด แต่เราอ่ะจะจำได้น้อยแล้วเขาก็จะบอ
อืม
อืม
กว่าเห็นไหมความใส่ใจของเขาอ่ะมากกว่าที่คุณใส่ใจเรานะ
อืม
นี่ว่าต้องใส่ใจเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม มีแอบน้อยใจนิดๆ
เออ
เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนเคยใส่ใจคนอื่นมาก่อน
ครับ
อืม
เป็นคนทำอย่างนี้ให้คนอื่นมาก่อนเลยเลยรู้ว่าคนที่ทำแบบนี้ให้เราอ่ะรัก
อืม อืม
อืม
เพราะเราเคยทำแบบนี้คนอื่นมาก่อนแล้วไม่ได้การตอบแทนไง
อ๋อก็เป็นน่ารักแบบนี้อาจารย์อยากทราบ
อืม อืม
ตอนที่ไปเที่ยวกันไปอยู่ด้วยกันคุณพ่ออยู่ไหนเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยหวง
อืมตามตลอด
ชมพู่มากแล้วก็ต้องอยู่ด้วยตลอดขับรถให้อีก
ขับรถก็อยู่ด้วย
เออ
เวลาอยู่ต่อหน้าก็ไม่พอหันหลังปุ๊บนัวเนียเลย
เออ
เออ
บ้า
ไม่เอาสิ
<laughs>
ไม่เอาเออ
คุณพ่อมานั่งฟังด้วยนะเนี่ย
ไม่
เออ
เขาเป็นคนดีอย่างหนึ่งที่ทำให้พ่อแม่เรารักเขาได้คือเขาเป็นคนเข้าหาผู้ใหญ่
ครับ
อืม
โดยที่ไม่มีกั้นตัวเองอะค่ะ
ครับ
หนูว่าผู้ใหญ่ดูออก
ครับ
ใครที่เข้ามาหลอกลูกเขาใครที่ไม่จริงใจเขาเลยพยายามจะแบบดึงพ่อดึงแม่เรากินข้าวก็ต้องชวนไม่ให้กินกันสองคนนะพ่อแม่กินข้าวหรือยังชวนมากินด้วยกัน
อืม อืม
ครับ
อืม
ดึงทุกคนมาอยู่ด้วยกัน
อืม
มันก็เลยเวลาสวีทมันเลยมีเรื่อยๆเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ปิดกั้นแล้วค่ะกิน
อืม
อืม
ข้าวอยู่ด้วยกันตลอด
อืม
อืม
ไปเที่ยวด้วยกันตลอด
อาจารย์ว่าน่ารักนะเขาเรียก
คุณพ่อคุณแม่อืม
อืม
ว่าให้ความรักเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
อืม
ใช
อืม
ให้คร่อบครัวเป็นส่วนหนึ่งของความรัก
อืม
ไม่แยกจากกัน
อืม
อืม
น่า
ไม่แยก
แต่มัน
รักดี
กัน
ต้องมีบ้างแหละความห่วงของคุณพ่อเนี่ยต้องดู
ดี
VTR กันหน่อยไหมฮะคุณพ่อพูดถึง
ห่วงเหรอ
ต้องมีบ้างเดี๋ยวไปดู
เขาซีกันนะสองคนเนี้ย
เดี๋ยวไปดูดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ห่วงมากเลยครับตอนนี้ห่วงเขามากก็กับคุณบอยเนี่ยเขาก็ดูแล้วเขานิสัยดีรู้จักเอางานเอาการดีแล้วก็ดูเขารักลูกเรามาก เราก็ดีใจที่มีคนที่รักเขามาก มองแล้วก็ผ่านนะฮะคือดูเขาเข้ากันได้ดีมากเลยเราดีใจมากเรามีความสุขมากกับชีวิตของเขาในตอนนี้นะฮะ เราให้ความสุขเขามาก เราก็ให้ความสุขพ่อดีด้วย ให้พ่ออยู่อย่างสุขสบาย มีอะไรก็ถามถ่ายกันตลอด
อาจารย์ซานิหลายๆคนเนี่ยได้ข่าวเมาส์มอยกันมาเลยว่า
อืม
ว่า
คุณแม่เตรียมจะออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาเลี้ยงหลานเลย
เลี้ยงหลานเออยังไงเนี่ย
คือเห็นเคยได้ยินเขาพูดครั้งหนึ่ง
อืม
คือเป็นครั้งแรกที่ได้ยินพ่อกับแม่พูดอะไรแบบนี้อย่างเช่นวันนั้นไปทำงานกับพี่อ๋อมสกาวนะคะแล้วพี่อ๋อมจะแต่งงานช่วงนั้นแจก
ครับ ครับ
ค่ะอืม
การ์ดอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยู่กับบอยด้วยเงี้ยพ่อก็เดินมาจากการ์ดแล้วหันมาถามบอยแล้วของเราเมื่อไหร่ฮะ
อืม
ไม่เคยเปิดใจให้ใครอย่างนี้ทำไมถึงอยู่ดี
อื
อืม
ถามเป็นคู่นี้อะไรเงี้ย
ม
อืม
คุณแม่ก็แบบแม่ลูกเพื่อนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะออกจากงานเนี่ยลูกมีเงินมีทองแล้วทำไมต้องทำงานเหนื่อย
อืม
เนี่ยก็กล่าวว่าเดี๋ยวปีหน้าว่าจะออกแล้วสงสัยจะเตรียมตัวไปเลี้ยงหลาน
อ
อื
ื
ม
ม
ก็ได้ยินผ่านๆได้ยินเขาพูดกันมาเองแสดงว่าหนูเชื่อว่าลึกๆพ่อกับแม่ผ่านกับคนนี้แล้วล่ะ
อืม
อืม
เขารู้สึกได้แล้ว
อืม
ครับ
ว่าเขาดูแลเราได้จริงๆ
ทุกอย่างผ่านหมดแล้วเหลืออย่างเดียวคำตอบของตัวเองยังไม่แน่นอนดูสิคะ
ครับ <laughs> ดูอีกแล้วเหรอเอาต้องดูเชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองก็หยิบทั้งหมด5ใบเลยครับต้องระวังเล็กน้อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกนิดหน่อย
ดูเลยค่ะ
ๆ
แล้วก็
อืม
อืม
เกี่ยวข้องกับเรื่องของหาย
อืม
อันนี้ต้องดูแลนิดนึง
อืม
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะช่วงที่ต้องระวังหน่อยคือในช่วงของเดือนมกราคมกุมภา
ค่ะ
อืม
ส่วนจะมีเกณฑ์ข่าวดีในช่วงของเดือนธันวาไปจนถึงไม่เกินมีนานี้
อือ
อืม
จะมีการพูดคุยกัน
หือ
อ้าวเอาสิเอาสิ
เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตเพราะว่าได้ไพ่พระรามแผงสอนแล้ว
ค่ะ อืมอืม
อืม
ไม่ได้แล้ว
มาแล้วเขาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมยิงประตูแล้วค่ะ
เขาแผงสอนเขาไม่ได้ยิงประตู
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะขอโทษค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ถือว่าค่อนข้างเด่นมาก
เรียบร้อยนะคะได้ดูดวงกับอาจารย์คฑาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าวันนี้รายการของเราเนี่ยนะคะอยู่ในสัปดาห์ของวันพ่อด้วยวัน
อืม ค่ะ
ครับ
จ้ะ
พ่อแห่งชาตินะคะอยากจะให้พูดถึงความรู้สึกให้กับลูกๆที่ฟังอยู่ที่บ้านหรือว่าคุณพ่อด้วยนะคะ
ค่ะ อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะที่มีคุณพ่ออยู่ข้างๆนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันพ่อที่จะได้แสดงความรักทุกๆวันคือวันพ่อได้หมดค่ะการถามเขาว่ากินข้าวหรือยังเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
อืม อืม
ถามถ่ายกอดหอมเป็นเรื่องปกติบอกรักเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
เติมให้ท่านทุกวันดีกว่าวันที่ท่านเสียไปแล้วไม่บอกท่านวันเดียวไม่ทันแล้วนะคะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อะทำให้ท่านให้มากที่สุดแล้วก็บอกรักพ่อเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
เหมือนที่ชมพู่ก็รักพ่อเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ป๊าป๊าเอก็รักป๊าป๊านะ
ค่ะหนูก็รักนะคะ
เราพูดบอกนิดหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ค่ะ
และแน่นอนคำถามสุดท้ายและเป็นคำถามฮิตสุดๆ
ค่ะ
ค่ะ
อยากมีชีวิตเลิศๆอย่างชมพู่ต้องทำยังไงครับ
อืม
ต้องทำยังไงล่ะคะต้องให้มีสติเยอะๆนะคะ อยากให้มีสติกับชีวิตมากๆค่ะทุกๆการกระทำทุกๆคำพูดทุกๆสิ่งที่ทำต่อวันเนี่ยถ้าเราทำวันนี้ให้มันดีประสบความสำเร็จวันข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเป็นยังไง
ครับและนี่ก็คือความรักความกตัญญูทำวันนี้ให้ดีที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอนะครับ ดังแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับคุณชมพู่ทันสิตาสุวัชราธนากิจครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะจาก WeGift นะคะมอบให้พี่ชมพู่นะคะมี ราก30นะคะไว้ช่วยปรับฮอร์โมนของผู้หญิงด้วยนะคะทำให้ผู้หญิงมีผิวพรรณที่ดีด้วยค่
ค่ะ
สวยจากภายในสู่ภายนอก
ะ
นี่
เลย
ใช่แล้วค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะRerd 5
ช่วงสุขภาพเลิศวันนี้นะคะซานิมีความรู้ด้านสมุนไพรไทยเพื่อสุขภาพภายในของผู้หญิงมาฝากกันค่ะ
ช่วงสุขภาพเลิศ by We Give สนับสนุนโดย We Give ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย ยาแก้ไอตราลอซู บรรเทาอาการไอขับเสมหะ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว คุณผู้ชมบางท่านอาจมีอาการไอระคายคอได้ เห็นทีต้องใช้ชะเอมเทศ สมุนไพรที่ช่วยขับเสมหะ ลดอาการไอเป็นตัวช่วยแล้วล่ะค่ะ ชะเอมเทศเป็นสมุนไพรที่มีต้นกำเนิดที่ประเทศจีน ถือเป็นตัวยาสมุนไพรที่นิยมใช้ในตำรับยาแก้ไอ เนื่องจากมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะได้ดี มีรสหวานชุ่มคอ มักพบในยาอมฤควาที ซึ่งเป็นยาแก้ไอในตำรับยาสามัญประจำบ้าน ผลและรากของชะเอมเทศ มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการของโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ทำให้ชุ่มคอ ลดอาการคอแห้ง ใบของชะเอมเทศ มีสรรพคุณช่วยให้เสมหะในลำคอแห้งลง ในบางตำรายังใช้รากสดๆของชะเอมเทศ ช่วยรักษาอาการเจ็บคอได้อีกด้วยนะคะ ในปัจจุบันก็มียาสมุนไพรแก้ไอที่มีชะเอมเทศเป็นส่วนผสมหลัก เพียงแต่ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัย มีอย.รับรอง แต่ถ้าคุณมีอาการไอเรื้อรังผิดปกติ ก็ขอให้รีบไปปรึกษาแพทย์ในทันทีค่ะ
เลิศกูรูวันนี้จะเลิศแค่ไหนตามไปชมกันค่ะ
ช่วงเลิศกูรู
กฎจราจรรู้แล้วอย่าผิดนะ ชุดสร้างจิตสำนึก
ตอน ไม่ให้จอดแล้วจอดทำไม
ร้านนี้น่ากินจังเลยอ่ะกินร้านนี้กันดีกว่า
ไหนร้านนี้หรอ
อืม
เธอแต่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ห้ามจอดนะ
จอดแป๊บเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
เธอตรงเนี้ยมันเป็นที่ห้ามจอด เธอลองคิดดูนะว่าถ้าเรากลับมาแล้วรถเราโดนล็อกล้ออ่ะ หรือไม่อาจจะโดนยกไปเลยก็ได้อ่ะ ถึงแม้อะไม่โดนจับอ่ะแต่อาจจะเป็นขัดขวางจราจรก็ได้นะ
งั้นไปจอดที่อื่นแล้วเดินมาแล้วกัน
โอเค
โอเค
เชื่อว่าผู้ใช้รถใช้ถนนคงจะคุ้นกับป้ายสัญลักษณ์ห้ามจอด แต่ในชีวิตประจำวันยังมีผู้ใช้รถใช้ถนนอีกมากมายทำเป็นลืม ไม่ใส่ใจ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก หากผู้ใช้รถใช้ถนนฝ่าฝืน นอกจากจะเสียค่าปรับแล้ว ยังทำให้การจราจรติดขัด และอาจเกิดอุบัติเหตุได้ การจอดรถในที่ห้ามจอด นอกจากจะขาดจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันแล้ว ยังจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีกด้วย ท้องถนนในกรุงเทพมหานครจะน่าอยู่ขึ้น ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีในการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน ไม่จอดรถในที่ห้ามจอดนะครับ
อุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้น ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
Rerd Five